สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ช่องเรารักรถไฟไทยอยู่ที่124อำเภองาวลำปางนะครับ พาเพื่อนๆมาชมทิวทัศน์วิวสวยๆที่124 124 ต่อไปจาก123นะครับ123อยู่ ช่วงนู้นนะครับ123มีเสา8ต้นนะครับ124มี เสายกระดับ28ต้นนะครับเพื่อนๆนะครับ เริ่มจากเคนมานะครับ124ครับยาวไปครับ นู้นแหละครับ28ต้น2 อพาร์ตเมนต์ปิดหัวปิดท้าย เอาไว้เพื่อรองรับคานปูน หรือ แท่งปูนนะครับ หรือที่เรียกอีกอย่างอะเกเดอร์นะครับ พาเพื่อนๆมาชมวิวทิวทัศน์แถวอำเภองาวนะครับเพื่อนๆ เปลี่ยนบรรยากาศ ครับ ให้เพื่อนๆได้ ชมวิถี ชาวบ้าน นะครับ ที่บ้านปงเตานะครับอำเภองาวลำปาง นะครับ งานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขนะครับเพื่อนๆเราพยายามนำเสนอ สิ่งที่ มีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ สำหรับช่องเรารักรถไฟไทย ครับ เราก็จะไปสำรวจ ระยะเขตสำรวจของพวกผมก็50 กิโลนะครับเพื่อนๆนะครับไปจุดไหนก็พยายาม เก็บ รายละเอียด มาลงเป็นคลิปเพื่อนๆได้ ทราบความ คืบหน้าของการสร้างทางรถไฟ เราอยู่กันที่124นะครับ อำเภองาวลำปาง นี่นะครับ รถไฟไทย ภูมิใจนำเสนอ เริ่มเปิดหน้างานนะครับ123 124ห่างจากอำเภองาวสัก2 กิโลนะครับประมาณสัก2 กิโล ช่องน้องใหม่นะครับภูมิใจนำเสนอ นะครับก็อัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมทุกวันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ สนับสนุนให้การ ต้อนรับช่องน้องใหม่ เราก็ หัดทำคลิปนะครับเพื่อนๆนะครับ ภาพ เสียง นะครับก็ต้องพัฒนาเยอะนะครับ กล้อง Samsung A13 5G นะครับ รอสปอนเซอร์อยู่นะครับ Samsung นะครับ มาเปิดหน้างานกันนะครับใหม่ๆเลยวันนี้ 28 ต้นนะครับเสา 28 ต้น 2 อพาร์ตเมนต์นะครับ เนี่ยเพื่อนๆนะครับก็จะได้รถไฟมานั่งกันนะครับ แอดมินก็ ไม่เหมือน อะไรยูทูบเบอร์ทั่วไปนะครับ เราหา สิ่งที่ ใกล้ๆตัวสิ่งที่เรามา ทำงานนี่แหละนะครับลงให้เพื่อนๆได้ชมนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ สนับสนุนนะครับสนับสนุนแล้วก็ให้การตอบรับต้อนรับ ด้วยดีเสมอมา การรถไฟแห่งประเทศไทยภูมิใจนำเสนอนะครับ เราอยู่ที่ RB 124นะครับ เปิดหน้างานกันใหม่ๆนะครับ หน้างานเปิดใหม่ก็คึกคักกันนะครับเพื่อนๆถ้าขึ้นเป็นเสาสูงๆแล้วก็จะมี เฉพาะ คนงานที่ขึ้นไปทำ เสานะครับช่วงที่พาไปชมแถวๆแม่กาที่เขาขึ้นกัน เสาขึ้นกัน 40-50 ต้นก็ มีแต่ ขึ้นไปที่สูงอะนะครับไม่ค่อยคึกคัก นะครับถ้าเปิดงานใหม่ๆก็จะคึกคักไปดีแหละหน้างานใหม่ เครื่องจักรเอ่ยทั้งแมคโครทั้งคนงานนะครับ เพิ่งเปิดหน้างานนะครับ124เพิ่งเปิดหน้างาน ก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกัน ชมกันยาวๆนะครับชมกันยาวๆ นี่แหละครับ เพื่อนๆ RB 124ครับ124มีเสา28ต้น2อพาร์ตเมนต์นะครับ ที่เห็นตรง รถเครนทั้งเหลืองก็เป็น123นะครับเพื่อนๆ123ก็ยกรถไฟขึ้นข้ามทาง หมู่บ้านนะครับ เสา8ต้นนะครับ123ก็อยู่ติดกับ124เนี่ยนะครับ124มีเสา28ต้นนะครับ28เพีย ชมกันยาวๆไปเลยนะครับเพื่อนๆชมการทำงานยาวๆไปเลย พยายามปรับปรุงนะครับ แอดมินพยายามปรับปรุงหาคนมาบรรยายเสียงมัน เท่ๆก็ไม่มีนะครับเพราะเอากันแบบนี้ เราก็หยิบสดกัน หน้างานนี่แหละนะครับ เราไม่มีตัดต่อไม่มี หานักพากย์อะไรมาเราไม่ใช่นักพากย์มืออาชีพเลยครับ นักพากย์จำเป็นครับ แต่เพื่อนๆให้การตอบรับแล้วก็ให้การต้อนรับช่องเรารักรถไฟไทยเป็นอย่างดี ครับเราก็พยายาม ภูมิใจนำเสนอผลงาน ที่ท่านชื่นชอบนะครับ มีประโยชน์บ้างไม่มีบ้างก็สุดแล้วแต่ ขอให้ชมเพื่อ ความบันเทิงนะครับติชมได้นะครับติชมได้ ครับ แอดมินพยายาม หาสิ่งที่มีสาระสำคัญให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ คึกคักนะครับเพื่อนๆหน้างานเปิดใหม่ รถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับเราอยู่กันที่124นะครับเพื่อนๆเป็นหน้างานที่ เปิดใหม่ นะครับ พยายามเสนอ คลิป ให้เพื่อนๆได้ชมกันทุกวันอัปเดตทุกวันนะครับ วันนี้ครึ้มๆนะครับเพื่อนๆนะครับบรรยากาศครึ้มๆเหมือนยังไงฝนจะตกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ พาเพื่อนๆมาเที่ยว บ้านปงเตา ครับ อำเภอ งาวจังหวัดลำปางนะครับ ชมวิถีชีวิตชมวิวทิวทัศน์ นะครับรอบๆเขต การสร้างทางรถไฟนี่แหละนะครับ ชมยาวๆนะครับเพื่อนๆขอบคุณที่ติชมขอบคุณที่ให้กำลังใจ พยายาม ปรับปรุงนะครับ พยายามจะปรับปรุง ที่เพื่อนๆแนะนำมานะครับ เราให้ความสำคัญกับการนำเสนอออกสื่อนะครับ ไม่แน่นะครับอนาคตเราอาจจะเป็นช่องที่ติดอันดับต้นๆก็ได้นะครับ อันนั้นว่าไปนะครับ ตามฟีลตามอารมณ์คนบรรยายนะครับ แอดมินก็ เพื่อแนะนำให้หาคนมา บรรยายแล้วก็ ไม่รู้จะหาใครนะครับ ชมวิวดีกว่านะครับเพื่อน เอาคร่าวๆ พาเพื่อนๆมา เปิดหน้างานแถวๆ อำเภองาวลำปางนะครับ จุด ที่124นะครับ RB 124นะครับใกล้เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆตอกหลักดึงตลับเมตร ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ทำแบบนี้แหละ นะครับ น้องๆก็ ทำแบบนี้ทุกเสาร์นะครับ ทำมาแล้วก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ100-200 เสาแล้วนะครับ ตั้งแต่แม่กาโทกวาก1 5 6 5 5 5 4 5 3 5 2 5 1นะครับ แต่ละจุดก็70กว่าต้น90ต้นนะครับก็ทำแบบนี้แหละนะครับทำเหมือนกันนี่แหละ ดึงเม็ดแหละนะครับเพื่อนๆ ครับ ดึงเม็ดก็เสร็จแล้วนะครับ ไปก่อนนะครับชมวิวนะครับเพื่อนๆ RB 124ครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆครับให้การ สนับสนุนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ